สวัสดีครับอ๋อวันนี้ก็ อยู่ในช่องออออาราวอย่างเช่นเคยเดี๋ยวเราผมจะพาโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เปิดคลิปแบบเท่ๆไอ วันนี้จะพาไป เอ่อไม่ได้พาไปเที่ยวนะพาไปกินเฉยๆพาไปเดินเล่นอยู่แถวตลาดสายใต้ใหม่นะ เป็นถนนคนเดินตอนกลางคืน นะโอ้โหโหโหฝนฝนหยุดพอดีก็เลยแบบว่าเอ้ยออกเลยแล้วกัน ออกเลยแล้วกัน นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไป อือฮึ สายใต้ใหม่ น่าจะใกล้ถึงตลาดแล้วล่ะ อ่าเลี้ยวซ้าย เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เธอ จริงไหมวะ ไม่ก็มันบอกให้มาทางนี้อ่ะ เอาแล้วมึงเอ้ย พาฉันมาที่ไหนเนี่ย <laughs> ทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ เนี่ยไปต่อดีปะวะ ยังไงดีอ่ะ อะไรครับเนี่ย แต่ว่ามันอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยมีรถมีรถออกมาเฮ้ยแสดงว่าไปได้ ระวังหลุมกันหน่อยนะจ๊ะทุกคนโอ้โหตายแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยพากูมาทางไหนวะเนี่ย ไปต่อทุกคนไปต่อโอ้โหน่ากลัวจัดจัด อือหือผ่าน้ำด้วยเป็นไงล่ะ อ๋อฮะ อ๋อบ้านริมน้ำ เอ้ยน้อง น้อง อย่าอย่าทำพี่นะ <laughs> เขาบอกให้เรากลับรถเว้ย เรามาผิด อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อย่าทำพี่นะน้องอย่าอย่า <laughs> เคเคเคเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา เออเขาบอกให้เราเลี้ยวขวา เออ เออเออเออ อ๋อ ใช่ป่าวะ เขาบอกว่าอีกสองร้อยเมตรจะถึงจุดหมายแต่ว่าคือกว่าจะถึงจุดหมายนี่มัน ช่าง น่าสนุกจริงๆโอ้โหน้ำ เอออะดูไม่ อยากอยากรู้ว่ามันลุยได้ไหมคลิปคลิปนี้อะก็ลุยได้นะทุกคนรถเนี่ยเอนดูโรมากคันนี้บอกเลยถ้าอยากไปซื้อตามนะทักมาได้ โอ้ย โอ้โห นี่แหละ นี่แหละ จี พี เอ็กซ์ โอ้โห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 นุ่มนุ่ม เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะ ไฟเธอเห็นไฟแล้วใช่ป่ะ แต่ว่าคือ ผมสู้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมไหม <laughs> มาดี อะไรวะเนี่ย เราจะไปพบปลายทางที่อุโมงค์ไหม อือหือ เอ้ย ใครวะเนี่ย เขาบอกว่าคุณมาถึงแล้วเดี๋ยว เฮ้ย บ้านคนแล้ว นี่มันบ้านคนแล้วอะ เฮ้ยนี่มันมีประตูมีประตูออกได้ <laughs> ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ออกได้ไหมวะ เออไม่ได้หรอกกินปลาทู โอ้ยเชี่ยกลับเถอะ ไปถามชาวบ้านดีกว่า ขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจจะมา ไม่ได้ตั้งใจจะมา ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เดี๋ยว ทำไม ทำไมทำอย่างกูอย่างนี้เพื่อน โอ้ยลุยมาตั้งลึก ทำไมทำกับกูอย่างนี้ตลาดอยู่ตรงนั้นเองอ่ะไปไม่ได้อ่ะ เออ เออขอโทษนะครับ ตลาดสายใต้ต้องไปทางไหนอะครับ
ตลาดเหรอ
ใช่
แอะอะ แต่ขับไปได้ เนี่ยขับตรงไป
ตรงเข้าไปในนี้เหรอพี่
ตรงเข้าไปแล้วจะมีประตู
ครับ
แต่ถ้าตรงนี้มันออกถนนใหญ่
อ๋อเอาเอาเอาถนนใหญ่ดีกว่าเพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งลุยลุยไป
เหรออันนี้แหละถนนเนี่ยออกแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งตามข้างในสายใต้เลย
อ่ะให้อ๋อวิ่งเข้าไปในสายใต้เลยใช่ไหม
อ่าวิ่งแล้วก็ออกนะแต่ว่ามันต้องยูเทิร์นนะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค
เพราะรถเพราะรถมันสวนกันอ่ะ
อ๋อครับครับ
เนี่ยออกทางนี้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วมันมันมืดแล้วมันไปไม่ได้
แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
แต่ออกนี่แล้วมันใกล้ไง
ครับผม
เนี่ยขับไปแล้วเข้าสายใต้แล้ววิ่งตรงเลย
ครับผม รุ่นนี้กูเลี้ยวเข้าสายใต้ก็จบแล้วป่ะ <laughs> เฮ้ย เออน่าจะถึงแล้วใช่ไหม พบแสงสว่างแล้วก็ชื่นใจจริงๆนี่ไงโอ้โหผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วทุกคน ไปครับ ไปครับตลาดสายใต้ ผมก็เจอที่จอดเป็นที่เรียบร้อย จอดตรงนี้แล้วกันไม่เรื่องเยอะเรื่องมาก ไป ถึงแล้ว ก็เนี่ย บรรยากาศก็ กำลังโอเคเลย คนน้อย เพราะฝนมันเพิ่งตก ได้ยินป่าวะเนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยวถ่ายรูปของอะไรของลงของเล่นของกงของกินมาให้ดูแล้วกันนะ อืม โอเคมาเดี๋ยวไปดูกัน ก็สามสิบป่ะ
เอาอีกสองตัว
เออ
เอาไหม
กลับไปกินบ้านเอาเมื่อเขาเห็นปลาหมึก
เหรอ
เห็นปลาหมึก
จะไม่ดูก่อนก็ได้เต็งเดี๋ยวเขาตามไป
เอาห้าสิบ คือกล้องมันยังไม่ค่อยชัด มืดไหม
มืด กลับนะกลับนะ
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยมันชัดน่ะ นี่ขนาด นี่นี่นี่ขนาดแบบมีค่ากันนะ เรียบร้อยแล้ว เราได้อาหารมาเรียบร้อย <laughs> โอเค คือตอนนี้ยังยังหลอนอยู่เลย เดี๋ยวกลับบ้านไป เดี๋ยวกลับบ้านไป ไปแล้วกันนะ ก็ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปกินให้ดู อ่า แล้วก็จะไปคลิปแล้ว บ๊ายบาย แค่นี้ก่อน เฮ้ยอะไรวะ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตลาดสายใต้ใหม่นะ หลงเอาแทบแย่เลย ก็ถ้าชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับออลาวจะพาไปไหนครั้งหน้าฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วิว